มาครับ สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกท่านนะฮะ
สวัสดีครับ <chuckles> เซ็ง
ก็
<chuckles>
<laughs> กลายเป็นผมแม่นนะฮะ เดาไว้ก่อนนะครับ ก่อนเกมแล้วก็เป็นอาร์เซนอลนะครับ ที่โอ้โหมาเฉือนเอาชนะแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ นี่เป็นการประเดิมบิ๊กแมตช์โอ้โห ต้องบอกว่าคาดเดาอะไรได้ค่อนข้างยากจริงๆนะ แล้วเกมเนี้ยมีอะไรที่มันน่าพูดถึงทั้งฝั่งแมนยูและอาร์เซนอลเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่กันนะครับ เริ่มจาก 11 ตัวจริงก่อนแล้วกันวันนี้นะฮะ
ก็วันนี้แมนยูไนเต็ดเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นทางด้านของบาเยนเดีย3เซนเตอร์เนี่ยลุคชอมาไทเดลิกแล้วก็โยโรวิงแบ็กซ้ายเนี่ยทางด้านของดอกูนะวิงแบ็กขวาเนี่ยวันนี้โอ้โหออกสตาร์ทแปลกเว้ยเป็นดาโลแล้วก็2แดนกลางเนี่ยเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสจับคู่กับคาเซมิโร่นะ3ตัวรุกเป็นคุนย่าเอลเบโมแล้วก็ทางด้านของเมสันเมาส์
<laughs> ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ ก็ระบบเก่งของพวกเขานะครับ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายานะครับ แนวรับมีเบนไวท์ ซาลีบา กาเบรียล มากันเยส แล้วก็คาลาฟิโอลี่นะฮะ 3 แดนกลางนะครับ ทางด้านของมาตินโอเดกาซูบีเมนดี้นะครับ แล้วก็เดเคนไรท์นะครับ แล้วก็แนวรุกมีกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ วิกเตอร์โยเกเลส แล้วก็ทางด้านของบูกาโยซาก้านะครับ ก็ถ้าจะให้พูดเนี่ย แมนยูเนี่ยเซอร์ไพรส์เล็กน้อย เอาคิดว่า 2 ตำแหน่งแล้วกัน นั่นคือวิงแบ็คขวาที่ออกสตาร์ทด้วยดาโลนะครับ คือก็
แล้วก็นาเป่า
พอคาดเดาได้ว่าอาจจะเลือกซื้อเกมรับไว้ก่อน เพราะว่าอาจจะกลัวว่าถ้าเป็นทางด้านของอามัดแล้วจะหยุดแนวรุกของอาร์เซนอลไม่อยู่หรือเปล่า
แล้วก็หน้าเป้าวันนี้คือมาแปลกคือเหมือนจะเล่นเป็นเมสันเมาส์เนี่ยเป็น false nine ซึ่งผมรู้สึกว่าตอน pre-season เนี่ยเมาส์มันก็ไม่เล่นตรงนี้มาก่อนไงมันก็เลยวันนี้ดูเมาส์หายไปหน่อย
<laughs> หาเมาส์ไม่เจอนะ มีคีย์บอร์ดแล้วหาเมาส์ไม่เจอ คือผมรู้สึกว่าเมาส์วันนี้ไปเยื้องๆออกไปแบบด้านข้างมากกว่า แล้วก็เวลาเล่นเกมโต้กลับเนี่ย มันจะไปหนักทางเอลเบโมกับคุนย่านะครับ ที่ผมว่าใช้คำว่าพยายามจะแบกเกมรุกของแมนยูให้ได้เลยช่วงนึงอ่ะ <laughs> ส่วนอาร์เซนอลนะครับ ก็เซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับ สำหรับทางด้านของคาราฟิโอลี่ที่ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงนะครับ คือตำแหน่งอื่นๆเนี่ยผมว่ามันก็หมุนเวียนกันได้อยู่แล้วนะครับ น่าสนใจจริงๆก็คือเนี่ยแหละคาราฟิโอลี่แล้วดันเป็นตัวสำคัญนะครับ เพราะว่าในนาทีที่ 12 เนี่ยอาร์เซนอลได้โอกาสขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับ 1-0 ก็จากลูกทีเด็ดของพวกเขานะครับ ก็คือเตะมุม เปิดมาเนี่ยจังหวะนี้นะครับ ก็มีการปะทะกันบริเวณผู้รักษาประตู แล้วสุดท้ายเนี่ยบอลมันปัดบาเยนเดียปัดแล้วไม่พ้นนะครับ มาเข้าทางหัวคาราฟิโอลี่หม่งเข้าไปชิวๆเลยนะ ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าการที่เบยินเดียออกมาชกบอลคือเห็นภาพช้าเห็นเลยว่าชกโดน แต่ว่ามีซาลีบานะครับที่ไปอยู่พัวพันตรงนั้นนะครับ ถามว่าตอนนี้การให้คำตอบของผู้รักษาประตูกับการเล่นลูกแบบนี้เนี่ย ผมก็ใช้คำว่าผมเองก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยทางผู้ตัดสินเนี่ยแบบนี้มันฟาวหรือมันไม่ฟาวคือโอเคมันเป็นจังหวะที่ปะทะกันแบบโอ้โหก็ใช้คำว่าชุลมุนชุลเกอยู่นะครับแต่คำถามก็มีเหมือนกันก็คือเบเยนดีเองเนี่ยที่มีโอกาสชกบอลแล้วเนี่ยแต่เหมือนแบบว่าเบาไปหน่อย
ชกไม่ดีอะอืม
มันเบาไปหน่อยมันปัดแป๊กๆอ่ะพอปัดแป๊กๆมันไม่ได้ไปไหนไกลนะวิถีมันก็ยังโค้งอยู่จนมาเข้าหัวคาราฟิโอลี่ไปนะครับสุดท้ายก็เรียบร้อยนะครับประตูนี้กลายเป็นประตูชัยให้กับทางด้านของอาร์เซนอลไปนะครับก็จบเกมนะครับด้วยสกอร์นี้แหละทำให้โอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยที่ใช้คำว่าวันนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะโดยรวมนะ
โดยรวม
ผมว่าสู้กับอาร์เซนอลได้มันเลยนะครับแต่ก็มีปัญหาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะเอาสถิติหลังเกมก่อนแล้วกันนะครับเกมนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครองบอลไป 61% นะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ย 39% โอกาสยิงของแมนยูเนี่ย22 ครั้งนะครับตรงกรอบ 7 ไม่ได้เลยสักประตูนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับโอกาสยิง 9 ครั้งตรงกรอบ 3 ได้มา 1 ประตูนี่คือความแตกต่างของเกมนี้นะ
ส่วนตัวมองว่าเกมเนี่ยอาร์เซนอลต้องยอมรับเลยว่าคือสามารถตัดสินลูกเด็ดขาดได้ดีกว่าแมนยูซึ่งแมนยูเองผมรู้สึกว่าเกมนี้ในฐานะแฟนแมนยูนะไม่แย่เล่นไม่แย่เลยแต่มันขาดอย่างเดียวเลยคือครึ่งแรกผมหงุดหงิดมากเพราะว่ามันไม่มีตัวเป้าพอเอาเมสันเมาท์ไปยืนอ่ะมันไม่มีใครเป็นคนรับบอลตรงกลางเวลาสาดบอลเข้าไปก็ไม่มีคนจบ
ใช่ อืมใช่
แล้วก็ไอ้ดาโล่นี่ก็ไม่รู้ว่าลงมาทำไมเหมือนกัน
<laughs> คืองงกับดาโล่มากคือมันกลายเป็นว่าเราเห็นหลายครั้งในช่วงโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกการโต้กลับของแมนยูเนี่ยคือการวางบอลยาวจากแนวหลังไปให้กับเอลเบโมเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า
ใช่
ผมรู้สึกว่าคาราฟิโอลี่พยายามที่จะขึ้นไปช่วยกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ในการเล่นเกมรุกนะครับมันก็เลยมีพื้นที่ตรงนั้นน่ะที่ให้เอลเบโมได้รับบอล
เปิดโล่งอยู่
หลายต่อหลายครั้งและพอดาโล่พยายามจะ overlap มาช่วยบอลมันไปเละตรงดาโล่หลายครั้งเหมือนกัน
เสียจ่ายเสียหลายรอบมาก
นั่นแหละปัญหามันก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนแมนยูมันขาดจังหวะที่แบบพอเอเบโมได้บอลปุ๊บมีทางเลือกคือ 1 ทางด้านขวาเนี่ยเป็นทางด้านของดาโลหรือ 2 ตัดยิงเองซึ่งวันนี้ก็ทำได้ไม่ดีในพื้นที่สุดท้ายหรือ 3 จ่ายให้คนอื่นก็หายไปอีกมันแบบมันจะมีคุนย่าที่พยายามจะวิ่งเติมเข้ามาเพราะ1บรูโน่เนี่ยอยู่ไกลประตูมากเขาไปเล่นคู่คาเซมิโร่ในเกมนี้
ใช่
นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเกมของแมนยูในการโจมตีพื้นที่สุดท้ายวันนี้มันไม่ปฏิปต่ออะไรอย่างนี้ดีกว่า
ถึงเอาอามัดลงมาเอาเชสโก้ลงมาก็จะทำได้ไม่ดีพอ
ส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเองเนี่ยผมใช้คำว่าวันนี้นะครับก็
ปัญหาเยอะอยู่
มีปัญหาคือแนวรุกนะครับยังโชคดีที่เกมนี้ได้ทางด้านของลูกโหม่งคาราฟิโอลี่มาเนี่ยแหละที่ทำให้คว้า3แต้มมาได้แต่โดยรวมเนี่ยอาร์เซนอลมีปัญหากับการจ่ายบอลพื้นที่สุดท้ายเหมือนกับแมนยูเลยคือทั้ง 2ทีมเนี่ยจะมีช่วงที่โหตัดกันไปตัดกันมาตรงกลางเนี่ยมันมากแล้วได้มีโอกาสสวนทั้งคู่ซึ่งก็ไปตายพื้นที่สุดท้ายเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็เท่าที่ผมสังเกตนะอาร์เซนอลก็ไปเด่นทางด้านของบูกาโยซาก้าเป็นหลักเลยนะครับฝั่งที่เป็น
อืม แต่ละทีมนี่คือหนักฝั่งใดฝั่งหนึ่งตลอด <chuckles>
ใช่ฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ยดูบทบาทจะน้อยไปแล้วก็สิ่งที่มันรู้สึกว่า มีส่วนร่วมกับเกมน้อยทั้งคู่เลยเนี่ยคือกองหน้าตัวเป้านะครับโอเคว่าทางด้านของโยเกเลสเนี่ยได้รับโอกาสในการลงสนามเนี่ยก่อนทางด้านของเบนจามินเซสโก้นะครับได้เล่นในสนามประมาณ60นาทีสำหรับวิกเตอร์โยเกเลสถามว่ามีโอกาสไหมเนี่ยก็มีนะคือได้ไปรับบอลได้ไปพิงบอลอยู่ด้านข้างบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าโอกาสยิงแบบจะจะ
เน่งๆเนี่ยไม่ค่อยมี
จังๆเนี่ย ผมว่าไม่มีนะคือผมดู stat จาก FotMob ก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยโยเกเลสเนี่ย total shot คือ0เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงต้องใช้เวลาปรับตัวสำหรับทางด้านของวิกเตอร์โยเกเลสนะส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับทางด้านของกาเบรียลมาติเนลลี่นะเพราะว่ามาติเนลลี่เนี่ยเล่นก็
มีหายนะ
60 นาทีเหมือนกันเปลี่ยนโนนี่มาดูเอเก้ลงมาก็ยังใช้คำว่าไม่ได้ยกระดับโอเคผมว่าทักษะความเร็วเนี่ยโนนี่มาดูเอเก้มีจังหวะที่แบบได้หวือหวาอยู่เล็กน้อยแต่โดยรวมก็ใช้คำว่ายังไม่ได้ยกระดับเกมรุกนะครับ
ไม่ค่อยต่างกัน
ใช่แต่สิ่งที่ทำได้ดีสำหรับอาร์เซนอลเลยก็คือเรื่องเกมรับอันนี้เนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วนะ
คือวันนี้ผมขอชมลาย่าเลยแม่งเซฟจังหนับเลยกดไป 7เซฟนะถ้าตาม
วัน
stat เนี่ย
ใช่คือลาย่าเนี่ยเป็น key man สำคัญลูกที่แมนยูใกล้เคียงที่จะได้ประตูตีเสมอที่มากที่สุดคือลูกโหม่งของเอเวโมโอ้โห
ลูกนั้นคือตอนแรกใจแบบเฮ้ยเข้าแล้ว ลาย่ามันยังบินมาปัดอีก
ใช่นั่นแหละคือเกมรับของทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยยังใช้คำว่าไว้ใจได้เสมอนะครับ
เป็นระเบียบได้
ใช่ส่วนทางด้านของแมนยูเนี่ยถ้าจะหาเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะตัวรุกอ่ะมันใหม่เยอะมากแล้วมันรู้สึกว่า
<chuckles> ต่อไม่ค่อยติด
มันยังต่อไม่ติดอันเนี้ยก็ต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์นะครับแล้วก็อย่างที่เราบอกด้วยการเอาบรูโน่มาห่างประตูเนี่ยคนที่จะแบบคอยเป็นตัว create เห็นได้ชัดว่าคุณย่าเอเบโมเนี่ยเก็บบอลได้ทะลุทะลวงได้ไปกับบอลได้แต่ vision ในการจ่ายบอลหรือการลงมาเชื่อมเกมกับเพื่อนเนี่ยก็
ยังไม่เท่าบรูโน่
ไม่เท่าบรูโน่อ่ะแล้วพอบรูโน่มันไปอยู่ห่างประตูมากเนี่ยก็นั่นแหละมันก็จะไปเละเทะ
เกมรุกก็ drop ลง
มันจะไปเละเทะกันตรงนั้นแหละเดี๋ยวดอกูมาจ่ายแป๊กเปิดออกดาโลเปิดไปเสา8อะไรอย่างเงี้ยคือนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแมนยูยังอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์นะครับส่วนสุดท้ายอาร์เซนอลถามว่ามันหนักตรงไหนเนี่ยผมก็คิดว่าแฟนๆอาร์เซนอลในเกมนี้นะครับก็คงจะไปดูกันที่การเล่นเกมรุกแหละเพราะว่าก็ไม่ปฏิปต่อเหมือนกันนะคิดว่าอย่างนั้นไหม
<chuckles> <chuckles> ใช่เพราะว่าวันนี้เกมรุกอาร์เซนอลเองถือว่าแทบไม่สร้างงานอันตรายให้กับแมนยูเลยบาเยนเดียแทบไม่ได้เซฟเลยมั้งแบบว่าโอกาสแบบยิงในเกมถ้าไม่นับลูกตั้งเตะลูกเตะมุมอันนั้นอะ
ใช่ก็รู้สึกว่าเบยินเดียจะเซฟไปประมาณ2ครั้งนะครับแล้วก็โอกาสยิงของอาร์เซนอลเนี่ยมันน้อยจริงๆถ้าเทียบกับแมนยูนี่คือแบบห่างแบบแทบจะครึ่งๆเลยรวมไปถึงทางด้านของการครองบอลด้วยนะคือวันนี้อาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้เคาะบอลเยอะนะครับไม่ได้แบบว่าเอาบอลอยู่กับตัวไว้นานนะ สถิติเนี่ยชี้ออกมาเลยนะครับแมนยูเนี่ยเคาะบอลมากกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเกือบจะเท่าตัวเลยนะแมนยู395ครั้งส่วนอาร์เซนอลเนี่ย 222 ครั้งนะครับกับการผ่านบอลความแม่นยำเนี่ยผมว่ามันต่ำพอๆกันเลยแมนยูความแม่นยำ 83 อาร์เซนอลความแม่นยำ
<chuckles>
75 นะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยเดือดด้วยการทำฟาวล์กันแบบกันตลอดอะ ผมก็ไม่เข้าใจว่า
ใบเหลืองว่อน
ผู้ตัดสินถือว่าปล่อยเหมือนกันนะมันจะมีจังหวะที่แบบมีคำถามเอ๊ะฟาวไม่ฟาววะจานทำไมจังหวะนี้ปล่อยทำไมจังหวะนี้ไม่ปล่อยผมว่ามีทั้งสองฝั่งเลยนะแต่ดันเป็นฝั่งอาร์เซนอลที่เอ๊ะได้รับใบเหลืองเยอะกว่าแมนยู
<chuckles>
แมนยูเนี่ยได้ไปใบเดียวนะครับอาร์เซนอลเนี่ยล่อไป4ใบเลยนะครับก็กลายเป็นว่าบิ๊กแมตช์เกมแรกนะครับในพรีเมียร์ลีกนะฮะเป็นทางด้านของอาร์เซนอลที่คว้า3แต้มสำคัญไปได้คืออย่างเงี้ยเกมแบบเนี้ยเกมทีมใหญ่เจอทีมใหญ่ด้วยกันเองเนี่ยซึ่ง
แล้วทีมเยือนด้วยนะ
กับอาร์เซนอลที่ต้องพูดคำว่าก็ไม่ได้เล่นดีไม่ได้เล่น perfect อะแต่เก็บ3แต้มได้เนี่ย
แต่เก็บ 3แต้ม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยังคงอยู่ในมาตรฐานที่
เปิดได้ดี
มาตรฐานที่สูงอยู่นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะก็แฟนๆทั้งสองทีมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ